ก็ตัวก็เป็นชุดรถสนุก
เอางวดที่ผ่านมาแปดสาม
นี่ มาพีเทียดิ
อ
เด็กืล่างเก้าชุด
ม ครับ
นี่เด้นี่แปดสาม นี่ก็สี่สี่สอง
อืม
นี่ก็หนึ่งสี่ นี่หนึ่งมันนี่สองเจ็ด สองเจ็ดสองแปดสองหนึ่งมักสองดิ ล่าง
งวดไหน
สองเจ็ดสองแปดสองหนึ่ง
งวด งวดไหนปู
งวดนี้หรอก สองเจ็ด
อ้าว สองเจ็ดดังๆงวดว่าหัน
เออนี่สองเจ็ด
<laughs>
สองเจ็ดสองแปดสองหนึ่ง นี่ยังหมดปีเจ็ด
เอาพี่น้องเนาะมาตามต่อแนวทางปูสามแปดครับผมเนาะ นี่ข่าวว่าเขาเต็มๆนะปูงวดว่าหันเนาะ
เขาเตรียมเงินถือ
เลขตัวเก่า
ตัวเขาถือหลายคนอยู่ดิ
อืม
ถือหลายคนนี่ หกตัวมาสองตัวสามตัวสามเมื่อกี้ นี่ดูนี่ดูสามตัวนี่มันตัวเก่านี่ นี่
ครับผม
ห้าแปดสาม นี่บ้า
ห้าแปดสาม
เออนี่บ้าหันก็ลงสามสองนี่มีสองตัวบ้าหันเขาสองตัวหกตัว
ครับ
มันจะพีเทียเราตัวหกตัว หกแปดศูนย์หนึ่งสามห้ามัน
อืม ครับผม
เอาหกหนึ่งกับหกแปดสองตัวเท่านี้
ฮะ
หกหนึ่งหกแปดเท่านี้งวดนี้ หกหนึ่งกับหกแปด งวดนี้
อืม
เขียนเอาตัวบักไงรวดให้เขาเจ้าเบิ้งเขียนหกตัวน้ำพร้อมให้เขาเจ้าเบิ้งประกอบเอาให้ว่ามักนะ มันมาพิจารณา ครับมองผู้ก็ยังว่าอยู่มองอัน สามตัวมา นี่นี่นี่บ่พิจารณงวดก็ว่านี่นี่นี่บัดปี นี่เห็นบ่นี่สามตัวมาตัวบนนี่
<laughs> อื
บัดปีนี่เบิ่งดูนี่ก็ปูก็ถึกศูนย์ห้านี่ดิศูนย์ห้า
ม ครับ
นี่ก็เก้าสี่นี่ นี่ก็แปดสามนี่
อืม
นี่ก็สองสาม นี่สี่ห้าหกนี่แต่บ่มีสามตัวนี่บ่ถือก็บ่ถือเลขนี่
งวดนี้บ่ปู
อ่านี่
บนบ่หรือว่า
เออบนบนสามตัวสี่ห้าหกมา ดีบ่ดีสองตัวซ้ำ คันบ่ติด
มี
สี่ห้าหกบ่ถือเลขบน
ติด สี่ ห้า หก
ปู ปูเน้นไป หก หกหนึ่ง
ปูเน้นหกหนึ่ง
หกหนึ่งหก หกหนึ่งกับหกแปดนี่
หกหนึ่ง หก แปด
เออแค่นั้นแหละปูมาแค่นี้ร่องคือหากันว่ามันกันกับหาหก
โอ้กันสิมานับกันติปู
เออห้าหกหกห้ากันมากันเด้อ นี่กันว่ามีสามตัวนี่บ่ถือเลขนี่บนสี่ห้าหกนี่
โอ้มีสี่มีหามีหกชุดบน
นี่สิบกว่างวดเลยเว้ยบ่ผิดจักงวด
อืม
นี่เบิ่งยังหั่นบ่ทันผิดจักเที่ยนี่
ครับผม
นี่นี่แต่ผู้ที่ถือดูบ่เห็นเลยนี่
<laughs>
ออกมาผู้ก็ถืออีกว่านี่
อืม โอ
นี่
้
นี่ถือหกหนึ่งนี่หกแปด
น่ะ หกหนึ่งหกแปด
เออนั่นแหละผู้มักสองคู่นี่
แต่ว่าเลขผิดมีมีสี่ห้าหกเนาะปูเนาะสำหรับชุดบนเนาะ
เออเออนี่ เออ นี่เอาแต่หากับหกก็พอแล้ว
ฮะ
บนวะติดแต่หากับหกก็พอแล้ว
เออโอ้เน้นหาเน้นหกคันสิบ้านน้ำกันก็คือหาหกกว่าปู
เออห้าหกหกห้ากันมานกัน
อืมหาหกหกหา
นี่แหละกันมานกันเลย
ตัดไหนมาเนาะพี่ปูเนาะ
เออเนี่ยมีเท่านี้แหละบ่
เอาชุดบนนะพี่น้องเด้อ อ่ามีสามหางกันไว้
เออ
เน้นๆก็คือสองหางแหละ เนาะ
เรียกล่างก็สองเจ็ด
ฮะ
ใส่ล่างสองเจ็ดหลด
สองเจ็ด โอ
สอ้งเจ็ดสองแปดเท่านั้น สองเจ็ดสองแปดสองหนึ่งสามคู่นี่พอแล้ว เรียกล่าง
สองเจ็ด สองแปดแต่เอียงกับปู
สองหนึ่งส่วนพ่อ แต่บ่มักหนึ่งก็เอาสองเจ็ดสองแปดก็พอแล้ว
อ่า
มันบ่พลาดแล้ว
อื
นี่นี่นี่สองเจ็ด
ม อืม
สองแปดสองหนึ่ง ถ้าพี่แค่นี่ก็ได้ นี่เงียงหุ่นกระจายอยู่
ครับผม
ไม่ผิดหรอก
อืม
นี่แหละเลขมาเสร็จ
โอ้ตามสูตรเนาะปูเนาะ
โอ้ยบ่ผิดหรอก
โอ้บางหันก็แตกโคบๆอีกแล้วเต้ปู
<laughs> โอ้ถือหลายตัวอยู่บ้านถือหลายถึงลอตเตอรี่อีก
อ่าลอตเตอรี่พร้อมเต้โอ้มันอ่าแปดสามนะปูเนาะ
อืมลอตเตอรี่ นั่นแหละเขาเจ้าถือ
ก็ได้ลอตเตอรี่แล้ว
ได้ฮอด ได้เลขล่างพร้อมอีก
อ่า
แปดสาม
ครับผม
พระมา
หึ
สามที่แปดรูปเนาะมาลง ลงอุป
โอ้อยู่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 วัดนี่
เออนั่นแหละก็มาออกแปดสามเนี่ยเขาก็ถือ้อีกแหละ
โอ
มันออกกระจกเลขล่างมันบ่เป็นบนนะเชีย
อื
บานก็มาสี่สิบบาทเขาก็ตัดแล้วสี่ศูนย์ศูนย์ที
ม
ล่าง
งวดนี้ปะปู
แม่นอ่ะ มาว่านนี่สี่สิบองค์ ศูนย์สี่สี่ศูนย์อันยัดแล้ว
โอ้มาแต่ว่ามาวัดนี่มามาสี่สิบ
เออมาสี่สิบ
โอ้กันไว้จักหน่อยนะปูเนาะ
ศูนย์สี่สี่ศูนย์แหละอันนึงเขาเจ้าชื่อเบิดแล้วเต็มเบิดแล้ว
อ่า โอ้มาหันเพิ่นมาสามสิบแปดรูปเนาะ
แม่นละองค์สามสิบเก้ากลับขึ้น
อืม
ไอ้เจ้าก็ทำนำตัวเก่าตัว <laughs> บังเอิญที่เขาเจ้ามุ่นเข้าไปเยอะก็บ่ไปกลับขึ้นเลย
โอ้เสียงที่ว่ามามาสามสิบเก้า
มาสามสิบเก้าเขาเจ้ากลับขึ้นองค์สามสิบเก้า
แต่ องค์องค์ที่สามสิบเก้าเพิ่นเพิ่นจับขึ้น
กลับขึ้นเขาเจ้ากันใส่จะแปดสามสามแปดตัวเก่าเลย้
โอ ย
<laughs> คนถือลายแล้วหัน
<laughs> แต่อ่างวดนี้ เพิ่นม่นมา วันพระวันเนาะปูเนาะ
เขาเจ้าว่าขึ้นไปเขาเจ้าม่วนเข้าไปหน้าองค์สามสิบเก้า
ครับผม โอ้แต่ว่าเมื่อวานนี่คือสี่สิบ
สี่สิบเออพอดีว่านับถ้าเจ้านับคือนับ
พอดีเลย
สี่สิบ
บ่มีผู้ใดกลับนะปู
บ่บ่มีผู้กับ
โอ้
จอดสี่เบิดแล้วที่ศูนย์ศูนย์สี่
โอ
มันจะเป็นตารางไหม
้ ส่วนมากนะปู
เป็นตาราง
อืม
นี่เลขบนคือหกตัวมีหล่นแน่นอนบ่มีบ่ผิดไปได้นี่ หกแปดศูนย์หนึ่งสามห้า
อืม อืม
เลขบนมาดีบ่ดีสามตัวซ้ำ
อายุได้หันเจ็บปู
เออนี่เดี๋ยวหมดนี่สามห้าบหัน
อ่าแม่
สามห้าเจ็ดแปดศูนย์สองมันก็ออกห้าแปดสาม
อืม อืม
บหันบหันก็มาตัวเก่า
ครับ
สามห้า สามห้าเจ็ดแปด
อ
ศูนย์สองก็มาอือกสามสอง
ม
นี่สามสอง นี่งวดนี่ หกแปดศูนย์ หนึ่งสามห้า
อืม
คู่มักคือมักหกหนึ่ง หกแปดหกหนึ่งเท่านี้มักสองคู่บน
อื ม
มาปีเสียดอกนี่
ครับผมเอาเอา
ว่าหันปูเห็ดหลงมาตัวเก่ามันลงมาตัวนี้แหละปูเลยเขียน กลับเอาบัดตัวใดเขียนแล้วเลยบอกมาไล่เบิ่งเอา มาลงตัวนี้
อืม
ลงสามสองคือเอา เอานี่หัวนี่หกแปดศูนย์หนึ่งสามห้า
ครับผม
ปูเด่นให้คือมันมัน ที่หาหกมันมันเขาจะหา หาก็หกนะ
ครับผม
มาสองตัวสี่ว่ามีอยู่นี่
โง่ซีบ่มี
เออนี่เลยเอาหก
อืม
หนึ่งหกแปดหกหนึ่ง มันกันหกห้าไม่ใช่
โอ้
มีแท้อยู่นี่มีแท้บน
ครับผม
เบิ่งเด้อว่าเพียปูเนี่ย เนี่ยมีแท้อยู่นี่
อืม มีให้เห็นแน่นอนนะปูเนาะ
เออ เห็นเห็นแน่นอน
อืมอืมอืม
เบิ่งเด้อปูที่ว่าไงนี่บ่
เพราะว่าซีมันบ่มีเนาะปูในสูตรปูตัวนี้เนาะ
เออ เออเออตัวนี้บ่มีตัวนั้นสี่หาหก
ครับผม
มันมาเข้าตาหาก็หกนี่
อ่า
เบิ่งปูที่บ้าน ว่องไว้ต่อไปนี่
<laughs> เออจะมาขีดเส้นใต้ให้เตี้ยเออ
<laughs> มันจะแนมเด้อ
เออถ้าเบิ่งเตี้ย
จะแนมแล้วติดหากับหกเลยอยู่นี่
อืม
<laughs> ว่าหัน <coughs> ว่าหันก็ติดสาม
ครับผม
สามกับสอง ปูยังบอกว่าสองล้านเปอร์เซ็นต์บน
อ
ว่าหันื
ม
บ้านนี้ก็ห้วยหกนี่บ่ว่าจะร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วล้านเปอร์เซ็นต์อีกคน
งวดนี้ก็ได้
เออนี่ ว่าหันสอง
อ่า
ปูออกสองนี่
งวดนี้หกล้านเปอร์เซ็นต์เลย
เออหกกับห้าลอง
อืม
นี่เท่านี้ จับอยู่นี่ใส่เลยนี่ ใส่หาก็หกเนี่ย
ครับผม
จับแปดจับศูนย์จับหนึ่งจับสามใส่หาก็หก ถืออยู่นี่
ครับ อืม
<laughs> ออกมาปูกระเทศลวดนี่
<laughs>
มีพิษหรอก
เอาพี่น้องเนาะก็ทั้งหมดทั้งมวลเนาะพี่น้องเนาะถึงมาไล่เรียงสู่ฟังบาทนี่เนาะก็คือ นี่ละ เนาะ นี่ละพี่น้องเนาะชุดบนเนาะปูวานเน้นหากับหกมีแค่หากับหกนี่พี่น้องมั่นใจเลยเนาะปูเน้นให้หกหนึ่งหกแปดเนาะขั้นที่มาคู่กันก็คือหาหกสำหรับล่างบาดนี้ฟังไปน้ำกันได้เพียงเด้อล่างปูเน้นให้สองเจ็ดสองแปดแล้วก็ตัวกันสองหนึ่งวิ่งสองตัวหนึ่งนะปูเนาะ
นี่เด็กตัวนี้สองเด็กบางคนนี่แปดผู้เห็นหลงแปดนี่สามเลยอันนี้ก็มาตัวนึงขึ้น
ฮะ ครับ
บัดนี้มาเข้ากันเด้นี่สองเจ็ด
อ่า
สองแปดเนี่ยมันตัวนี้
อืม
นี่ตัวนี้หกนี่มันไปบนแล้วเอาแต่เท่านี้เอาแต่เจ็ดเท่านี้
โอ้เอาสองมาใส่สองเจ็ดสองแปด
เห็นบ่หันนี่สามเห็นบ่หันละ
ครับครับผม
ปูว่องไปก่อนเลยสาม
อื
นี่สามมาลางสองมาบนปูมันฟาดทั้งทั้งบนทั้งล่างนี่สองกับสาม
ม <laughs> โอ้
นั่นเดียว
เอาเอาเอา
เจ็ดนี่นี่สองเจ็ด
เออ
นี่มึงดูนี่นี่ก็สี่หนึ่งสี่สี่นี่สี่สองนี่
อืม ครับผม
นี่นี่นี่เก้าปูหลวงมาแล้วเบิ่งเป็นเป็นแปดแปดสามนี่นี่
อื ม อืม
บัดนี้ดีสองหวน
ครับผม
บ่บ่หลงเลยสองเจ็ด
สองเจ็ด
สองเจ็ดสองแปดมันเข้ากันเด้
อ่าสองเจ็ดสองแปดนะพี่น้องเด้อ
นี่เท่านั้นแหละ
เอา
มันเข้ากัน
นี่สำนันครับผมล่างเป็นล่างบนเป็นบนนะพี่น้องเด้อ
เออล่างเป็นล่างเด้อบน
แต่ว่า อันสี่ศูนย์นี่ก็คือพระเพิ่นมาลงอุโบสถเนาะ
เออ
งวดที่ผ่านมาสามสิบแปดเนาะปูเนาะ
เออ
เข้าเต็มๆเข้ากับเลขสูตรปูพร้อมแต่ว่างวดนี้มาสี่สิบองค์ครับผมเนาะ
กับสี่ศูนย์ศูนย์สี่
อ่าหาบ่เลยหาบ่มีแล้ว
บ่ท่านมีจะแค่แล้วงวดนั้นก็อันสามสิบห้า
อ่ะ
ออกห้าสามงวดนั้นก็สี่สิบเอ็ดออกสิบสี่
โอ้พระเพิ่นมามาลง
เออ
โอ้มายามไหนออกยามนั้นตัวนี้
ออกมาแล้ว
โอ้มามาหลายงวดถือหลายงวดเจ้าเนาะปู
นั่นแหละว่าหันองค์สามสิบเก้าหนีก็ยังว่าแบกอยู่ดิไอ้เจ้าม่วนไปเอ้ามันใกล้ถึงแล้วว่าฉันยังอยู่
ใกล้ถึงเวลาแล้ว
บ่กลับขึ้นเลย องค์สามสิบเก้ากลับขึ้น
โอ้แสดงว่า
เรียสามสิบแปดไปเขาเจ้าก็ใช้สามแปดแปดสามเนี่ยหรอ
ครับผม
แบกวิปูนจับใส่
โอ้แสดงว่าแสดงว่าเพิ่นมายามใดนี่คือออกยามนั้นดีเนาะปูเนาะ
เอ้ยนั่นเลย
โอ้มีมีมีหลายเที่ยแล้ว
นี่ นี่เห็นบอลมาเขานี่แปดสามของปูน
ครับผม
แปดสามนี่เห็นบอลนี่สี่สอง
อืม
มาเก้าเก้าชุดนี่มาชุดหนึ่งคุกงวดเลย
ครับผม
นี่ชุดงวดชุด
อืม
งวดนี้ก็จะมาอีกแล้วเนี่ยสอง
ครับผม
พี่เลี้ยงเห็นตลอดเลย
อืมเอาสูตรเดือดดีได้อพี่น้องเด้อ
นี่มึงดูนี่ สองเจ็ด
<laughs> เออ
สองแปดสองหนึ่งเท่านั้นสามตัว
อ่าอ่า
ปูปูมันใจแล้วสองเรียกรังสองเจ็ดสองแปดสองหนึ่ง
อื ม อืม
เท่านั้น
เอาตามนั้นนะพี่น้องเด้อฝากไว้ให้เป็นแนวทางครับผมเนาะขอให้มีโชคมีหมานนำกันสำหรับแนวทางปูสามแปดครับผม
นี่แหละ นี่มันมาของตัวนี้